ดีค่ะ โชติกา Fortune Teller ค่ะ มาในหัวข้อ เขาคิดยังไงกับคุณตอนนี้เลยนะคะ ก็เมื่อกี้นะคะเพิ่งจบจาก คิวหลังบ้านมาก็คราวนี้ก็มีเวลาแล้วนะคะ ก็อยากจะทำ อีกสักคลิปแล้วกันแล้วนะคะ จริงๆก็อยากจะทำอยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราอะตั้งใจทำมากๆอะค่ะ มันจะได้สักสักกี่คลิป ก็หวังไว้ว่าอยากจะแบบว่าทำให้เต็มที่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านคนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับคนกดติดตามใหม่นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่คนกดไลค์กดแชร์รวมถึง ข้อความคอมเมนต์น่ารักน่ารักกันจริงๆนะคะ วันนี้มีน้อง พี่โชก็จำชื่อยูสเขาไม่ได้แต่ว่า น้องได้พูดว่าที่จังหวัดของน้องนะคะฝนตกหนักมากดูแลสุขภาพด้วย บางทีพี่โชเองเป็นคน low tech มากๆนะคะ ไม่ค่อยได้อยู่ในในช่วงเวลาของการที่จะมาทำสื่อออนไลน์อะไรพวกนี้เลยนะคะ แล้วก็แม้กระทั่ง TikTok ก็เพิ่ง ได้ไป เปิดไพ่ใน TikTok นะคะ เมื่อประมาณทักปลายปีปลายปลายปีที่แล้วนะคะ ก็ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนมานะคะ แม้กระทั่งแบบว่าเหมือนกับอย่างใน YouTube ก็เพิ่งได้เริ่มทำคลิปเมื่อประมาณสักช่วงต้นปีที่ผ่านมานี่เองนะคะ ก็รู้สึกไว้ว่าจริงๆมิตรภาพตรงนี้มันน่ารักนะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ เพราะว่าพูดก็ยังยิ้มเลย ก็ตอนอ่านข้อความก็ยิ้มจริงๆ ดังนั้นถามว่าในเวลานี้ข้อความที่น่ารักน่ารัก คอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ ในการที่จะปฏิสัมพันธ์กัน มันทำให้คนอ่านคนนี้มีกำลังใจจริงๆ เริ่มต้นได้เหมือนเดิมค่ะ ตามสไตล์เรานะคะ Angel Number ก่อน มีอะไรที่จักรวาล ในเวลานี้นะคะ จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ แล้วก็ พลังงานใดๆในทั่วสากลโลกนี้เลยนะคะ อยากจะให้คนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ด้วยเหตุไม่บังเอิญ และคุณจะได้รับรู้ไว้ว่า Angel Number นะคะทรายสัญลักษณ์ทรายสัญญาณต่างๆ มีผลหมดนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเราก็จะมีการเปลี่ยนตัวเลขการคำนวณนั่นโน่นนี่นะคะ แม้กระทั่งการแก้ไขเลขที่บ้านเลขที่นั่นที่นู่นแก้เคล็ด พวกนี้ถือได้ว่าเป็นลักษณะของพลังงาน ที่ดีหมดละค่ะทำไปเถอะค่ะ อะไรที่คุณคิดว่าคุณชอบคุณใช่คุณถูกใจ คุณมีความสุข คุณทำไปได้เลย และนี่คือส่วนหนึ่งที่พี่โชบอกได้เลยว่ามันก็โอเคมากๆสำหรับตัวเองที่จะทำนะคะ ชอบความหมายของ Angel Number และมันเป็นสายสัญลักษณ์ที่เราจะได้เห็นว่า หมายเลขพวกนี้พอเวลาเห็นบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเข้า แสดงว่าสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณเอ่อ manifest กำลังเข้าใกล้มาเรื่อยๆ และนั่นคือ สิ่งที่เรา อยากจะสิ่งที่พี่โชว์ดีกว่านะคะ อยากจะให้คุณได้ร่วมรับรู้ไปด้วยกัน เรียนไปด้วยกัน โตไปด้วยกัน และอยู่เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันเป็นอะไรก็ได้ค่ะ เป็นพลังงานที่ดีๆกันไปนานๆนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณอีกครั้ง สองแปดสองแปด วันนี้ออกไปแล้วสำหรับคลิปแรก แล้วก็จะเห็นได้เลยว่าพี่โชว์เริ่มเอาแบบตัวความหมายออก เพราะว่า จะเริ่มจำแล้วค่ะ คราวนี้จะเริ่มฝึกสมองในการเริ่มจำนะคะ Abundance is yours ซึ่งนั่นหมายถึงว่าในเวลานี้ใบนี้ สองแปดสองแปด คือจักรวาลนะคะ Universe เตรียมรอเตรียมส่งของขวัญมาให้คุณเป็นความอุดมสมบูรณ์ เพียงแค่ในเวลานี้นะคะ คุณไม่หยุดที่จะทำไม่หยุดที่จะปฏิบัติ ไม่หยุดที่จะพัฒนาต่อไปยังไงยังไงนะคะ คุณจะได้รับนะคะ Be open to receive the gift of the universe จักรวาลส่งสิ่งส่งของที่มีค่า ส่งของที่เป็นของคุณในช่วงเวลาที่เป็น divine timing perfect timing คุณจะได้รับในช่วงเวลาที่เหมาะสม และคุณจะเห็นเลขตัวนี้นะคะ มากขึ้นมากขึ้น สองแปดสองแปด อย่าลืมที่จะสังเกตกันนะคะ เลขซ้ำๆช่วงเวลาซ้ำๆ สอง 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 ค่ะ เป็นคำว่า angelic นะคะ blessing อ่า blessing blessing โอ้โทษค่ะ blessing ค่ะ ในเวลานี้คือพี่โชบอกได้เลยว่ามีเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ angelic angel นี่เองนะคะ The angels are sending their blessing of love to surround you. Know that you are loved and protected, and that the angels are supporting you in all your love relate develop deviator deviator ค่ะ โอเค deviators ซึ่งนั่นถามว่าในเวลานี้ไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่นะคะ นางฟ้ากำลังส่งพรนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นางฟ้าเทวดานะคะ ส่งกำลังจะส่งพรแห่งความรักนะคะ มาโอบล้อมคุณไว้ ซึ่งนั่นหมายถึงว่าในเวลานี้นะคะ คุณจะเป็นที่รักและได้รับการปกป้องจากเหล่านางฟ้าเทวดาที่สนับสนุนคุณในทุกความพยายามเกี่ยวข้องกับเรื่องความรักโดยตรง ซึ่งนั่นหมายถึงว่า ชัดเจนค่ะ เขาคิดยังไงกับคุณในตอนนี้ พี่โชคิดว่าวันนี้จะพลังงานได้ชัดเจนนะคะ มีคนหนึ่งไปร้องขอ ตัวคุณเองร้องขอหรือไม่ก็เขาเองก็ร้องขอ ความรักในครั้งนี้เป็น energy ของที่บอกได้เลยว่า คุณสองคนเรียกร้องซึ่งกันและกัน โหยหาซึ่งกันและกัน แล้วก็มีการขอพร จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นางฟ้าเทวดาไปมูมานั่นเองนะคะ นี่คือคำร้องขอของคุณ นางฟ้าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนสิ่งที่คุณไปขอ เขาตอบรับและดูท่าทางว่าถ้าเกิดว่าในเวลานี้ขึ้นมาชัดเจนนะคะว่าสอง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 คือ are supporting you อยู่แล้วนะคะ พี่โชคิดว่าวันนี้ ทิศทางของไพ่ คนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ แล้วก็ตั้งใจจะดูคลิปนี้ คุณน่าจะได้รับในสิ่งที่คุณร้องขอตามที่ Angel Number บอกนะคะ เพราะว่าในเวลานี้ Abundance is your ยังคงเป็นความโชคดี ยังเป็นความสมบูรณ์ ยังเป็นความพร้อมพรั่งในทุกๆด้าน รวมถึงพลังงานความรัก เรามาถามว่าในเวลานี้เขาคิดยังไงกับคุณตอนนี้ ขอเป็น เอ่อ Angel Answer เลยค่ะ Angel Answer นะคะ สามใบ แล้วก็เป็น Romance Angel อีกสามใบ ตามหาความรักกันด้วยเลขหกนะจ๊ะ ขอบคุณความสุขจริงๆนะคะ วันนี้ได้เรียนรู้เลยจริงๆว่าการมาทำคลิปมันมีความสุขจริงๆ มันมีความสุขจริงๆ ขอบคุณความสุขจริงๆค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ อยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะ ขอบคุณที่เปิดใจในการที่จะรับฟัง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ คำนี้ยิ่งให้ยิ่งได้รับนะจ๊ะ มาค่ะ สามใบสำหรับ Angel Answer คำตอบของนางฟ้าเทวดาก่อนนะจ๊ะ และตามด้วย Romance Angel ค่ะ เป็นไพ่ที่พี่โชคิดว่า คนอ่านไพ่หลายคนนะคะ ชอบ แล้วก็ คนฟังไพ่หลายคนก็ชอบ เพราะว่าในเวลานี้เราอยากจะรู้ว่าเขาคิดยังไงกับคุณ เราจะไม่คิดไปเองค่ะ เราจะบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราจะบอกให้นางฟ้าเทวดา เราจะบอกให้สิ่งที่เราไปร้องขอค่ะ พระแม่ต่างๆนะคะ เอ่อ องค์พระพิฆเนศ ครูบาอาจารย์ ครูรู้อะไรก็ได้ค่ะ ที่คุณรู้สึกว่าในเวลานี้คุณร้องขอ คุณต้องการให้ความสมหวังของความรักเกิดขึ้น เราอยากรู้เรื่องความรัก และเขาบอกไว้แล้วว่าในเวลานี้ Angel Number ก็ตอบรับตอบขานเรื่องนี้ได้อย่างชัดเจน และวันนี้ เรื่องที่คุณได้ฟัง สิ่งที่คุณได้รู้จากคนอ่านไพ่คนนี้ เป็นเรื่องของคุณค่ะ ไม่มีคำว่าบังเอิญแน่นอนนะจ๊ะ มาค่ะ พลังงานเป็นพลังงาน random เป็นพลังงาน collective ดังนั้นถามว่าในเวลานี้อะไรที่ใช่อะไรที่ตรงหยิบจับ และร้อมและน้อมรับ เก็บไปเลยค่ะ เก็บเข้าไปในกระเป๋า เก็บเอาไว้เป็นเสบียงในการเดินทางในการที่จะต่อเติมความรู้สึกนะคะฮิวจิตฮิวใจกันไปให้แน่นๆค่ะ ให้กระเป๋าแน่นๆไปเลย อะไรที่เป็นเรื่องดีๆ ยอมรับ น้อมรับ พิมพ์รับ ยืนยัน นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าเป็น เอ่อ affirmation นะคะ และก็นี่ก็เป็นหลักการหนึ่งของแรงดึงดูด กฎแรงดึงดูดก็คือเป็นการ เอ่อ manifest คุณต้องมีการยืนยันนะคะ ดังนั้นถามว่าในเวลานี้ไปค่ะ ใบแรก Reconcile เอ่อ reconsider มีการพิจารณากันอีกครั้ง มีคนบางคู่บางคนที่เป็นประเด็นกัน มีคนที่บางคู่บางพลังงานที่ยังเกิดความไม่เข้าใจกันใดๆทั้งหมดทั้งสิ้น เขาบอกว่าให้คุณพิจารณาอีกครั้ง เดี๋ยวเราค่อยมาขยายกันนะคะ แต่พี่โชบอกได้เลยว่าในการพิจารณาครั้งนี้จะต้องเป็นทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอน เพราะคุณจะเห็นได้เลยว่ามีแสงนะคะจากกระจากตรงกลาง มีแสงออร่าจากที่ลักษณะของล้อมล้อมล้อมรอบหัวล้อมรอบศีรษะ มีการพนมมือจากการร้องขอนี่คือการ blessing ดังนั้นถามว่าในการร้องขอในเวลานี้ สิ่งที่คุณร้องขอ request ไปกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านกำลังพิจารณาอีกครั้ง ดังนั้นพี่โชคิดรู้สึกว่าวันนี้นะคะจับพลังงานได้เลยว่า ถ้าเกิดว่าใครบางคนที่กำลังรอให้ใครคนนั้นของคุณนะคะเขากลับคืนมาหรือว่ามีการห่างกันไปห่างกันแยกกันไป separate กันไปเป็นช่วงเวลาของความไม่เข้าใจ นี่คือการจะมีโอกาสกลับมาพิจารณากันอีกครั้ง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างคุณนะจ๊ะ มาค่ะใบต่อไป You're ready ในเวลานี้เขาบอกว่าคุณพร้อมไหม ซึ่งนั่นหมายถึงว่าช่วงเวลาของการคำว่าพร้อมไหม ไม่ใช่เพียงแค่การจะน้อมรับว่าหลังจากนี้มันจะเกิดแต่เรื่องดีนะคะ คุณต้องพร้อมที่จะปฏิบัติและคิดไปด้วยกันเหมือนที่พี่โชพูดนั่นแหละค่ะ ว่าวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามค่ะ เรารู้ว่าเราจะได้ แต่ไม่ใช่ว่าเราจะอยู่เฉยๆ แล้วก็รอให้สิ่งนั้นมันมานะคะ มันจะต้องมีการปฏิบัติ มันจะต้องมีการคิด ฝึกคิดดีๆ ฝึกคิดบวกบวก ฝึกมองในแง่ดี มองในแง่ที่จะดึงดูดในสิ่งดีๆ เข้ามาตั้งแต่เริ่มต้นไม่ต้องเพื่อใครค่ะ เพื่อตัวเราเองและไพ่เอ่อ Angel Answer ถามว่าในเวลานี้คุณพร้อมหรือยังคะ แล้วคุณจะเห็นเลยค่ะว่าพลังงานของคุณเนี่ยเป็นเรนโบว์อยู่ข้างๆแล้วนะคะ แสดงว่าคุณมีไอเดียที่มองโลกด้วยความสร้างสรรค์ คุณมีแนวคิดที่มีพลังงานของการมองบวก คิดบวก แล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองเป็น นั่นคือความพร้อมที่คุณจะได้รับ เตรียมรับพรที่จะสมหวัง คุณเตรียมที่จะได้รับความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็คือ abundance ที่เป็นของคุณจริงๆ ในช่วงเวลาที่เป็น divine timing เวลาศักดิ์สิทธิ์ ในช่วงเวลาที่เป็น perfect timing คือเป็นช่วงเวลาของคุณจริงๆ มันสมบูรณ์แบบจริงๆ และใบต่อไปจะเป็น romance angel จะบอกไว้ว่าอะไรคะ deception แน่นอนค่ะ เหมือนที่พี่โชพูดตอนแรก มีใครบางคนที่ยังเป็นประเด็นกัน ยังมีความไม่เข้าใจกัน ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่ได้พูดกันอย่างชัดเจน ถึงเวลาที่จะได้กลับมาแก้ไข กลับมาได้ปรับปรุงตัวกันอีกครั้ง เหมือนเป็นการเรียกร้องว่าในเวลานี้เขาคิดยังไง คุณรอคอยการติดต่อจากเขา รอคอยการกลับมาพูดจากันอีกครั้ง และนี่คือใบต่อไปนะจ๊ะของ Romance Angel Give Your Relationship a Chance มั่นใจเลยค่ะ สิ่งที่พี่โชพูดไพ่ก็ให้การ support เสมอ ซึ่งนั่นหมายถึงว่าสิ่งที่บอกไปในเวลานี้ค่ะ หากคุณกำลังรอคอยว่าในเวลานี้เขาคิดยังไง เขาเองก็เริ่มคิดที่อยากจะกลับมาหาคุณ กลับมาแก้ไข เขาเริ่มรู้สึกว่าในเวลานี้เขาคิดถึงคุณ อยากจะเปิดโอกาสในการแก้ไข ความสัมพันธ์นี้อีกครั้ง ความสัมพันธ์ถึงแม้ว่าจะมีประเด็นแต่ว่ายังไงก็ตามแต่นะคะ เขายังไม่ปล่อยคุณ เขายังคิดถึงคุณ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณเห็นเลยนะคะ ช่วงเวลาของเขาคนนั้นเนี่ยมาหาคุณเนี่ยเป็นคนที่คุณรักจะมีการโอบรัด โอบล้อม โอบกอดกันด้วยความรักกันอีกครั้ง ซึ่งนั่นหมายถึงว่า work on your partnership จะมีโอกาสที่คนคนนั้นของคุณค่ะ วันนี้ไม่ว่าจะเขาจะคิดหรือว่ายังไง เขากำลังจะบอกกับคุณไว้ว่า กลับมาครั้งนี้เขาจะมาบอกทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยปิดบังซ่อนเร้นที่เคยแบบบอกกันไม่หมดนะคะ จะอธิบายให้เข้าใจและนี่คือการกลับมาอีกครั้งการพิจารณาอีกครั้งอยู่ที่ว่าคุณพร้อมหรือยัง ใบต่อไป abundance ค่ะ ยืนยันเมื่อกี้พี่โชขอโทษนะคะ เปิดข้ามไปนิดนึงแต่ดูสิคะ มันไม่มีคำว่าปาฏิหาริย์ไม่พอเออไม่มีคำว่าบังเอิญไม่พอนะคะ abundance มาตรงกับคำว่า abundance is your หมายเลข สองแปดสองแปด ซึ่งนั่นหมายถึงว่าในเวลานี้ ความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จ ความสมหวัง คุณจะยิ้มหวานได้ขนาดนี้เลยทีเดียวค่ะ คุณจะมีความสุขและวันนี้เขาคิดยังไง นั่นคือสิ่งที่support คำพูดของพี่โชอีกครั้งนะคะ ว่าในเวลานี้ค่ะ เขาคิดยังไงกับคุณเลยตอนนี้ เขาคาดหวังว่าความรักในครั้งนี้จะต้องดีกว่าเดิมแน่นอน และใบสุดท้าย very soon เร็วๆนี้มีเรื่องเวลาเข้ามาเกี่ยวข้อง เขาพูดไว้ว่าในเวลานี้คือ clearly decide what you want so that it comes to you now เพียงแค่คุณปรับโหมด ปรับจิต ปรับใจนะคะ ให้เป็นพลังงานที่บวก ความรักกำลังมาหาคุณเร็วๆนี้จะมีโอกาสได้กลับมาปรับความเข้าใจ คุณจะกลับมาเป็นความรักที่สุขสมบูรณ์อีกครั้ง และก็ดีใจด้วยนะคะ พูดได้แค่คำเดียวค่ะว่าดีใจด้วยค่ะ เพราะว่าจะกลับมาคราวนี้นะคะ จะนำมาซึ่งความสำเร็จสมบูรณ์ เป็นคู่รักที่จะเข้าใจกันนะคะ แล้วก็เป็นคู่บุญซะด้วยสิคะ เป็นคู่บุญคู่กุศลซะด้วยสิคะ คุณจะมาเจอกันทันทีที่คุณกลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ จะได้มีความบริบูรณ์พรั่งพร้อม มีเงินมีทองนะคะ ตอนอยู่ไกลห่างกันนะคะ ต่างคนต่างมีปัญหาต่างคนต่างทุกข์ต่างเศร้า แต่พอทันทีที่มีการรวมตัวกันอีกครั้ง มีการกลับมาให้โอกาสนะคะ ในความสัมพันธ์นี้อีกครั้ง ความสมบูรณ์พูนสุขนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ คิดหวังสิ่งใดก็แทบจะประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คิดเลย ดังนั้นถามว่าในเวลานี้ชัดเจนนะคะ เขากับคุณเป็นคู่กัน และน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เกิดความไม่เข้าใจไกลห่างกันไป เขาคิดยังไง เขาคิดจะกลับมาแก้ไขในความความสัมพันธ์นะคะ และก็เร็วๆนี้ด้วย ให้ไพ่ทาโร่นะคะ ในการที่จะยืนยันอีกครั้ง สิบเอ็ด ใบค่ะ อธิบายเพิ่มเติมหน่อยค่ะว่าในเวลานี้เขาคิดยังไงจ๊ะ โอ้โห ออกมาทีละสองทีละสองเลยนะคะ ก็เอาไปเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าเขาอยากจะออกแล้วมาเป็นคู่ คู่ก็ค่ะ ตามนั้นเลยนะจ๊ะ สิบเอ็ด ใบเรียบร้อยนะคะ อ่ะ มาค่ะ เราจะมาเริ่มกันนะคะ ใบที่หนึ่งค่ะ คุณหนีกันไม่พ้น เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะเคยแบบว่าตัดจบกันมาหลายครั้ง อาจจะไม่เป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้ดั่งใจ มีช่วงเวลาที่หมดสิ้นโชคชะตาของเอ่อ เรื่องของบาปบุญแล้วค่ะ เรื่องของเวรกรรม ความอ่อนไหวของโชคชะตากำลังจะผ่านไปแล้ว The Wheel of Fortune คุณสองคนเป็นคู่กัน นี่คือคู่ที่เป็นเรื่องของคุณร้องขอและสวรรค์จัดสรรจัดสร้าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำงานในความสัมพันธ์นี้ คุณร้องขอและท่านเองก็รับออเดอร์คุณไม่ปฏิเสธออเดอร์คุณส่งมาให้ตามที่ใจต้องการ แต่ที่สำคัญคือต้องเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม และตอนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วค่ะ นี่คือ your time ของคุณ เขาคิดยังไง ในช่วงเวลานี้เขาคิดอย่างที่พี่โชพูดแล้วนะคะ และไพ่ทาโร่ก็ให้การยืนยันว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณสองคนจะได้กลับมาเป็นของกันและกันอีกครั้ง นี่คือช่วงเวลาที่บอกได้เลยนะคะ แค่ใบแรกขึ้นมาแบบนี้แล้วบอกได้ได้เลยค่ะว่าคุณเตรียมยิ้มกับคลิปนี้ได้อีกหนึ่งคลิป และพี่โชก็ยิ้มไปด้วยค่ะ The High Priestess จากความไม่ชัดเจนจากความที่ไม่เคยจะลงตัวจากที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูมีทิศทางที่ไม่น่าเป็นไปได้หมดหลังจากนี้ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำงานนี่คือเอ่อมัสเอ่อนี่คือ Divine นะคะ Divine เอ่อ Feminine เป็นเอ่อเพศหญิงศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นถามว่าไม่ว่าจะคุณไปเคยไปขออยู่กับพระแม่ลักษมี พระแม่อุมา พระแม่ต่างๆนะคะ ที่มีความที่คุณไปมูมา ท่านรับรู้และท่านก็มายืนยันจริงๆ และเป็นช่วงเวลาที่ท่านทำงานในความสัมพันธ์เอ่อในท่านท่านท่านทำงาน แล้วก็ท่านกำลังตอบรับคุณ และจะให้ในสิ่งที่คุณร้องขอเป็นคนที่คุณไปขอและเขาเป็นคู่ของคุณอย่างแท้จริง ช่วงเวลาที่ผ่านมาหลังจากนี้ค่ะจะจบสิ้นช่วงเวลาของความห่างเหินห่างไกลแล้ว คุณผ่านคุณฝ่าฟันอุปสรรคมาแล้วมันเป็น The Tower มันแทบจะไม่มีหนทางแล้วจริงๆนะคะ แต่ทานเอ่อ เอ่อลักษณะของ The Tower ค่ะ มีเป็นความหมายหนึ่งนอกจากจะเกิดอะไรที่มันจบแยกกันไปโดยกระทันหันห่างหายกันไปโดยกระทันหัน เช่นเดียวกันค่ะ เขาก็จะกลับมาแบบกระทันหันเหมือนกัน มันเป็นการ transform ดังนั้นจากเรื่องหนึ่งไปอีกเรื่องหนึ่ง เมื่อไพ่มันเป็นในลักษณะของจะเห็นได้เลยว่าเป็นไพ่ใหญ่หมดเลยนะคะ เป็น major มาหมดเลย ไม่ว่า The Wheel of Fortune ไม่ว่าจะเป็น The High Priestess แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น The Tower ให้รู้ไว้ว่าโชคของคุณชีวิตของคุณ คู่ของคุณเป็นคู่ที่จะต้องผ่านการฝึกฝน ผ่านเส้นทางอุปสรรคขวากหนามไม่ธรรมดาเลย และนี่คือดูสิคะ ไพ่ support พี่โชอย่างแท้จริง ช่วงเวลาของการไกลห่าง ช่วงเวลาของการแยกย้ายกันไปแล้ว ช่วงเวลาของการที่แบบมันไม่สามารถจะกลับมาได้เลยอย่างกระสายฟ้าฟาด แต่สุดท้ายค่ะ เจอเขาจะกลับมานะคะ อดทนต่อสู้ฝ่าฟันต่อให้คุณปิดบล็อก ต่อให้คุณไม่ต้องการเขาแล้วในเวลานี้ แต่เขาจะขอใช้ chance อันนี้นะคะ อีกครั้งหนึ่ง เขาจะ take chance อีกครั้งหนึ่งนี่เป็น second chance ของเขา เขาจะขอโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งในการกลับมาต่อสู้ กลับมาเอาความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ ชัดเจนค่ะ เพราะว่ามันจบช่วงเวลาของความหวั่นไหวของโชคชะตาไปแล้ว และใบต่อไปค่ะ ชัดเจนในชัดเจนเลยนะคะ เห็นได้เลยว่า King of Swords เขาตัดสินใจแล้วค่ะ คนคนนี้อาจจะมีเคยมีคำพูดคำจาที่ทำให้คุณเสียใจ หรือแม้กระทั่งพูดจาแล้วก็มีความรู้สึกว่าทำให้คุณน้อยใจไม่เข้าใจ ทำให้คุณเสียใจอยู่บ่อยครั้งทะเลาะกับกับกับเรื่องของคำพูดมาหลายครั้งหลายหน แต่วันนี้เขาตัดสินใจแล้วค่ะ เขาเลือกคุณ เขาตัดสินใจ มุ่งมั่นนะคะ King of Swords คือคนที่ตัดสินใจมุ่งมั่น หากมีคำพูดคำจาที่ทำให้เสียใจ วันนี้เขาก็จะแบบตัดสินใจอย่างชัดเจน เพราะว่าเป็น King ขึ้นมาเป็น Page of Swords ก่อนหน้านี้เลยค่ะ ตั้งแต่เริ่มต้นอาจจะเป็นความบางบางคู่บางคนบางพลังงานมาเจอกันด้วยความรู้สึกที่เขาเองไม่ได้ตั้งใจหรอกนะคะ ที่จะเข้ามารัก เหมือนกับแบบมาเพื่อแบบว่า ใช้เวลากับคุณเพียงแค่แบบ sometime เท่านั้นแต่หลังจากนี้นะคะ เมื่อตัดสินใจผ่านการคิดผ่านการทดสอบดูใจตัวเองจนแน่ใจแล้ว จากเพจกลายมาเป็นคิงเขารู้แล้วค่ะว่าในเวลานี้ใครคือคนที่เขารัก ใครคือคนที่เขาต้องการจริง ๆ ในชีวิตใบต่อไปค่ะ Queen of Wands เขารักคุณมาก ๆ และเขาจะให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ เขาจะไม่ปล่อยให้คุณไปไหนไกลอีกแล้วค่ะ หรือไม่ก็อาจจะมีความแตกต่างในเรื่องของอายุนะคะ คุณอาจจะโตกว่าเขา เขาอาจจะเป็นเด็กมากในช่วงเวลานี้ ยังไม่มีความมั่นคง ยังไม่มีความชัดเจนในความรู้สึกแต่วันนี้ค่ะ ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เขาไปพบความอุดมสมบูรณ์มา เขาอาจจะไปได้งานได้การ หรือว่าไปทำธุรกิจมาจนประสบความสำเร็จทันทีที่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเขาก็กลับมาหาคุณ เพราะเขาไม่สามารถจะลืมคุณได้เลย Queen of Wands คือผู้หญิงที่มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ เขารักคุณจริง ๆ เขารู้สึกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมา คุณมีมากกว่าเขา คุณมีทุกสิ่งทุกอย่างมากกว่าเขา คุณทำงานเก่งกว่าเขา เขาเลยรู้สึกว่าในเวลานี้เมื่อทันทีที่ตัวเองพร้อมแล้ว เขาก็จะกลับมาดึงคุณกลับมาในความสัมพันธ์และใบต่อไปนะคะ นี่ค่ะ ไพ่ support พี่โชอีกเช่นเดิม รัก รักมาก รักไม่ไหวจริงๆค่ะ Eight of Cups กลับมาในครั้งนี้นะคะ มันเป็นการกลับคืนมาที่ชัดเจนและแน่นอนความรักจะกลับมารักกันมากกว่าเดิม รักไม่รู้จะรักยังไงเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าจากที่ผ่านมาครั้งแรกมีความไม่ตั้งใจเหมือนตั้งใจมาหลอก เหมือนมีความรู้สึกว่ามีการปิดบังซ่อนเร้น มีการใส่หน้ากากเข้าหากัน ยังไม่คงพูดความจริง แต่ในวันนี้ค่ะ ทันทีที่ได้ห่างกันไป ทันทีที่ได้แบบไปเรียนรู้จิตใจตัวเอง ทันทีที่มีความพร้อมจากทุกสิ่งทุกอย่าง เขาไม่สามารถจะลืมคุณได้เลย และยังคงรักคุณ จะกลับมารัก จะทำทุกอย่างให้ดีกว่าเดิมนะคะ และนี่ค่ะ ใบต่อไปจ้ะ เห็นไหมคะ The Death จบสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างของความไม่ชัดเจน จบสิ้นช่วงเวลาของเป็นช่วงเวลาของความอ่อนไหวของเอ่อโชคชะตา ตอนที่ไม่มีคุณ ตอนที่ช่วงที่ห่างกันไปนะคะ เขาคิดยังไงล่ะคะ เขาคิดถึงคุณมาก ใช้ชีวิตแบบสังกตายไปวันๆ ไม่มีความสุข ไม่มี inspiration ไม่มีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตเลย หลังจากนี้เป็นต้นไปค่ะ เมื่อทันทีที่รู้แล้ว เขาขอเวลา เขาขอโอกาสอีกครั้งในการที่จะกลับมาแก้ไขปัญหากลับมาทำให้ช่วงเวลาตรงนี้เป็น take chance เป็น ช่วงเวลาแก้ไขความสัมพันธ์นี้อีกครั้ง เขาขอโอกาสเป็นครั้งที่สองนะคะ เร็วๆนี้ค่ะ ไม่นานนี้เลยนะคะ ไม่ต้องรอนานเลยจริงๆ มีถ้วยเข้ามายืนยัน Eight of Cups ในเวลานี้ตัวของคุณเองก็เป็น Queen of Cups เขาเลือกคุณแล้วจริงๆ เขารักในทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นคุณ เขารู้สึกว่าคุณคือผู้หญิงคนเดียวที่อยู่ในชีวิตของเขา และขอให้เป็นคนสุดท้ายของชีวิต ไพ่ขึ้นมาเป็นแบบนี้บ่อยๆนะคะ เขามาหยิบยื่นความรักให้กับคุณ เขาต้องการให้มีแต่ความตายเท่านั้น อยู่กันจนตราบสิ้นลมหายใจสุดท้าย คุณคือรักสุดท้ายของเขา หลังจากนี้จะจบสิ้นความรู้สึกที่ห่างเหิน เขาเลือกคุณ เขาต้องการให้คุณอยู่ในชีวิต เขาจะมาแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีขึ้น และใบสุดท้ายบอกไว้ว่า ชัดเจนค่ะ เขาจะกลับมาตั้งหน้าตั้งตาในความสัมพันธ์มาลงทุนลงแรงนะคะ ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เขาจะไม่ยอมปล่อยคุณให้ออกไปจากชีวิต เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นความรักที่ดีขึ้น ช่วงเวลาที่ห่างหายกันไปด้วยความที่คุณมีมากกว่าก็มีมากกว่าเขา อาจจะเป็นเรื่องของฐานะนะคะ หรือไม่ก็ต้องความแตกต่าง หรือแม้กระทั่งเรื่องของคุณโตกว่า เขาไปตั้งหน้าตั้งตาสร้างเงินสร้างทองเก็บเงินเก็บทองมุ่งมั่นทำงานจริงๆ แล้ววันนี้เมื่อทันทีที่เขาพร้อมแล้วนะคะ เขาจะเอาความสมบูรณ์นั้น abundance is your มาให้คุณ และนี่คือสิ่งที่คุณร้องขอ และนี่คือคนที่คุณร้องขอ และคนคนนี้มาจาก ความเป็น คู่จิตวิญญาณ เป็นคู่ใหญ่คู่โต ช่วงเวลาที่มีความห่างหายไป มีไพ่เมเจอร์นะคะ หลายใบมาก ดังนั้นถามว่าในเวลานี้คำตอบชัดเจนค่ะ สิ่งที่เขาคิดยังไงกับคุณ วันนี้เขารักคุณมากๆ เขาอยากจะให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ และต้องการจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้น หากไม่ว่ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ ที่จะเป็นข้อความนะคะ Love Message นะคะ สำหรับเขาถึงคุณในเวลานี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะ หก ข้อความเร็วๆสั้นๆนะคะ ว่า ช่วงที่ มีในเวลานี้ค่ะ คิดยังไง ความคิดของเขาคิดยังไงกับคุณ ให้มาเป็นข้อความเลยนะคะ ให้มันเป็นข้อความเลย มันจะค่อนข้าง โอ้โห พี่โชกำลังจะพูดเลยค่ะว่าไพ่สำหรับนี้พี่โชเพิ่งได้ใช้ในในคลิปนี้คลิปแรกเลยนะคะ แล้วก็มันค่อนข้างลื่น เอาเป็นว่าจะไม่สับแล้วละกันนะคะ เอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่าค่ะ เพราะว่าตอนนี้พี่โชก็พยายามจะทำเวลาให้มันแบบว่าฟังกันสบายๆไม่ต้องนานเกินไปนะคะ แล้วก็จะเห็นได้เลยว่าก็มีการ speed คำพูดที่เร็วขึ้นอยู่ในช่วงจังหวะที่แบบกำลังหาหนทางว่าจะทำยังไงให้คนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แม้กระทั่งคนที่ชอบเราเนี่ยนะคะ ได้อยู่ใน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 ความชอบที่สุด พยายามมองหาจริงๆค่ะว่าพัฒนาไม่หยุดแก้ไขไม่หยุด และขอเป็นหกใบเลยนะจ๊ะว่าในเวลานี้ค่ะ ข้อความนะคะ หากเขาอยากจะบอกคุณได้ในเวลานี้เลยค่ะ สิ่งที่เขาคิดกับคุณตอนนี้คืออะไร เรื่องอะไรที่เขาอยากจะบอกเราตอนนี้จ๊ะ มาค่ะ ใบแรกนะคะ uh, my life is mad right now ในเวลานี้เขาแปลไว้ว่าชีวิตของฉันกำลังยุ่งวุ่นวายมากเลยที่รักนะจ๊ะ My life is mad right now ยังเป็นช่วงเวลาที่ยังมาหาไม่ได้ ไปทำงานทำการค่อนข้างหนักเลย ภาพชัดมากเลยนะคะ หาเงินหาทอง โฟกัสมากๆ ว่าวันนี้เมื่อทันทีที่มีเงินก็จะมาหาคุณนี่แหละค่ะ เอ็นดูเนาะอ่ะมาจ้ะใบต่อไปค่ะ I am obsessed with you เขาหลงไหลคลั่งไคล้เขาหลงรักคุณไม่ไหว และนี่คือไพ่ที่มา support กันนะคะอ่า Eight of Cups และก็เป็น Queen of Cups เขาหลงรักคุณจริงๆ เขา obsessed แบบ obsessed ในความเป็นคุณมาก หลงไหลคุณวันๆคิดถึงแต่คุณนะคะ ถึงแม้จะทำงานหนักทุกครั้งที่ทันทีที่หยุดทำงานก็คิดถึงคุณ Sex with you anyway ไม่ว่าจะใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นมันมา support กันนะคะ obsessed หลงไหลคลั่งไคล้คลั่งรักไม่ไหว และอยากจะมี something กับคุณ อยากจะมีความรู้สึกได้ใกล้ชิด นึกถึงเรือนร่าง หรือแม้กระทั่งบางคนที่มี something กันแล้ว anyway มันตอนนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติมากนะคะ หรือแม้กระทั่งบางคนที่แบบว่ายังไม่ได้มีอะไรกัน เพิ่งได้เริ่มต้น แล้วก็มีความเข้าใจผิดกัน แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่แยกห่างไกลกัน ในช่วงเวลาที่ไม่ไม่ได้อยู่ใกล้คุณ เขาก็คิดถึงเรื่อง romantic feeling กับคุณนะคะ มันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาตินะคะอ่ะค่ะ มาต่อจ้ะ Will this pain ever stop ในช่วงพี่โชยืนยันค่ะ ในเวลานี้คือไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่นะคะ เขาเจ็บปวด เขาเสียใจจริง ๆนะคะ เขารู้สึกว่าช่วงเวลาที่เราแยกไกลห่างกันเกิดความไม่เข้าใจกัน พี่โชจะพยายามวางหน้าไพ่ชัดเจนเลยนะคะ ช่วงเวลาที่จบแยกกันไป ช่วงเวลาที่เขาห่างคุณไปโดยที่แบบไม่ได้บอกกล่าว เขาเองก็เจ็บปวด ขึ้นมาเป็น will this pain ever stop คือในช่วงเวลาเนี้ยเขาเองก็รู้ไว้ว่าคุณเองก็เจ็บ เขาเองก็เจ็บไม่ต่างกัน ทำยังไงดีถึงจะหยุดความเจ็บปวดนี้ไปได้ เขาถึงได้ขอมาใช้เวลาอีกครั้งในการที่จะแบบขอโอกาสอีกครั้ง second chance ในการที่จะแบบมาแก้ไข มาปรับปรุงความสัมพันธ์หากคุณจะให้โอกาส เพราะเขาบอกไว้แล้วว่าในเวลานี้คือ give your relationship a chance ในเวลานี้เพียงคุณแค่เปิดโอกาสนะจ๊ะ มาค่ะ Will this even change เอ่อ Will this even change เมื่อทันทีเมื่อทันทีนะคะ ที่เขาตัดสินใจมาหาคุณในครั้งนี้ โชคชะตาบีบคั้นกดดันให้เขาจะต้องออกมาต่อสู้มาขอโอกาสกับคุณอีกครั้ง การต่อสู้ในครั้งนี้ คุณกำลังบล็อกเขาอยู่ เขาถามว่าในเวลานี้ให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งได้ไหม มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม การมันจะแบบ มันจะต้องขอโอกาสเขาอีกครั้งอะค่ะ ขอโอกาสฉันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาอยากจะบอกให้คุณรู้ว่า ในเวลานี้เขาจะแก้ไขให้มันดีจริง ๆ นะจ๊ะ อยู่ที่คุณค่ะ อยู่ที่คุณ everything up to you นะคะ คุณมีทุกคนมี free will เป็นของตัวเอง ถ้าวันนี้ไม่อยากจะให้อภัย ไม่อยากจะให้โอกาสก็ได้นะคะ ใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นไพ่พยายามสื่อสารพี่โชอ่านไปตามหน้าไพ่และใบสุดท้ายบอกว่า I am afraid I am afraid to lose you ดังนั้นถามว่าในเวลานี้เขากลัวที่จะสูญเสียคุณมากๆ ขอโทษนะคะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเขากลัวที่จะสูญเสียคุณมากๆ เขาไม่ต้องการให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้จบไป ง่ายสั้นได้ใจความสิ่งที่เขาคิดกับคุณในตอนนี้คือเขาคิดถึงคุณมากๆ เขารักคุณมากๆ เขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นกับคุณอีกครั้ง แก้ตัวคุณอีกครั้ง เขาอยากเขาคิดถึงความ romantic feeling ที่ตอนที่เราได้อยู่ด้วยกัน และในเวลานี้เขากลัวจะสูญเสียความรักในครั้งนี้ไปมากๆ เขากลัวจะไม่มีคุณในชีวิต และนี่คือคลิปที่บอกไว้ว่าเขาคิดยังไงกับคุณ ขอบคุณที่รับฟังจนจบ ขอบคุณที่จะกดติดตาม ขอบคุณที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ ในการแจ้งเตือน และขอบคุณมากๆถึงมากที่สุดสุดหัวใจของคนอ่านคนนี้ คือคอมเมนต์น่ารักน่ารักในการที่จะน้อมรับพลังงานที่ดีนะคะฮิวจิตฮิวใจกันไป มันเป็นกำลังใจของคนคนนี้จริง ๆ ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ